ครับผม วันนี้อากาศร้อนๆนะครับ นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วมีความรู้สึกว่าอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆ ก็คิดขึ้นได้นะครับ มีสิ่งนี้อยู่ในตู้ นี่เป็นมะม่วงเบาแช่อิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามากินกับน้ำแข็งเย็นๆ ผมว่าน่าจะหวานเย็นอร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มากินด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน นี่แกะเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากครับ อืมครับ มะม่วงเบาแช่อิ่มนานๆได้กินทีนะครับ เพราะเราจะได้กินในช่วงของที่มีเป็นฤดูของมะม่วง เทใส่น้ำแข็งเลยนะครับ น้ำแข็งที่เตรียมไว้ โอ้ เยอะมากครับ หนึ่งถุงเยอะมาก อืม น้ำลายไหลเลยครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวขอทิ้งก่อนนะ ได้มาแล้วครับ มะม่วงแช่อิ่ม เย็นๆนะครับ กินกับน้ำแข็ง สดชื่นแน่นอน อืม รสชาติหวานของมะม่วงแช่อิ่มชัดเจนเลยครับ ขออนุญาตหยิบนะ อืม มันจะกรอบมากเลยครับ เนื้อสัมผัสกรอบ นะครับ อือหือ อร่อยมากครับ ตั้งใจ ตั้งแต่กินมะม่วงแช่อิ่มมา ร้านนี้อร่อยที่สุดครับ อร่อยครับ ไม่ต้องใช้ช้อนเลย ใช้มือหยิบเลย หากินยากนะครับ มะม่วงแช่อิ่ม ส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ทางภาคใต้ แล้วก็จะได้กินช่วงนี้ครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ก็จะมีลูกมะม่วงเริ่มออกผลมา กรอบมากครับ สดชื่นเลยครับ อากาศร้อนๆ กินมะม่วงแช่อิ่มกับน้ำแข็งบอกคำเดียวว่าสุดยอด ขอกินต่อนะ อืม เพลินมากครับ ก็ลองหามาทานกันดูนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวขอกินมะม่วงแช่อิ่มต่อนะครับ สวัสดีครับ